โอเคเริ่มมานะ
เดี๋ยวเราอีกแป๊บหนึ่งหลังจากรายการจบช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะให้แจ็คเนี่ยจูบก้นของพี่หอยนะเพราะแจ็คสัญญาไว้ว่าถ้าเกิดพี่หอยมีซิกแพคเมื่อไหร่แจ็คจะจูบก้นหรือว่าตูดของพี่หอยซึ่งจะเกิดขึ้นในไม่กี่นาทีข้างหน้าคอยติดตามดูเดี๋ยวเราขอทำงานก่อนแป๊บ
โอ้
พร้อมไหมฮะแจ็ค
ครับผม
พร้อมจะ
เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดตูดได้ไหม
จูบก้นพี่หอยไหมฮะพร้อมนะครับ
อบอกให้ล้างปาก
กินในนี้ก็ได้นี่
โอ้โหพี่ออย
ให้ล้างปาก
อะไรนะ
ให้ล้างอบอกให้แจกกันล้างปากไม่ใช่พี่หอยล้างก้น
โดนแล้ว โดนแล้ว
สวยสัตว์
จูบแบบดูดดื่มเลยนะแจ็ค
เดี๋ยว
เราตั้งชื่อหัวข้อคลิปว่าอะไรกุย
พี่ชี่ตั้งหัวคลิปว่าอะไร
ลิชชี่ตั้งหัวคลิปว่าอะไรครับ
แจ็คจูบหอย
เดี๋ยวหน้าวูดดี้เดี๋ยวแชร์ว่าแจ็คจูบก้นหอยก็ได้
แจ็คจูบหอย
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 รออีกแป๊บหนึ่งอีก2 นาที เดี๋ยวเราขอทำงานกับแป๊บ
รู้สึกไงรู้สึกไง
อีกกี่นาทีครับเข้ารายการ
จูอะ
รู้สึกยังไงครับ
ไม่รู้พี่หอยมีขนตูดอ่ะ พี่หอยโกนมาหมดแล้วครับ
อะไรนะ
โกนเกินอะไร
โกนไม่โกนเมื่อกี้เขาจะให้โกนหัวผมไม่ครับความเป็นชายกูหายหมดเลยนะ
ฮะ
10 วิ
นี่ยัง
โอเคบ๊ายบาย
ช่อง9
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย เห็ดหลินจือแดงสกัดจากประเทศเกาหลี ร้านดอกไม้บานไม่รู้โรย 1577 Home Shopping
คุณผู้ชมครับ AIS ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้าน Digital Lifestyle นะครับของคนไทยด้วยการมอบประสบการณ์นะครับใหม่กับเทคโนโลยีสุดล้ำครับ Hyper Reality Experience นะจะเปลี่ยนประสบการณ์การรับชมคอนเทนต์ให้สนุกเสมือนจริงไปอีกขั้นนะถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของความบันเทิงให้ลูกค้าได้สัมผัสก่อนใครครับ
ค่ะไปสัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้นะคะที่ AIS Shop 3 สาขา AIS Hyper Reality Spaceship นะคะสัมผัสประสบการณ์ท่องยานอวกาศสุดล้ำเสมือนจริง พร้อมแชร์ภาพเสมือนอยู่ในยานนะคะ ลงโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะคะที่ AIS Flagship นะคะ Store สาขา Central World AIS Hyper Reality Gallery นะคะ สนุกกับการชมภาพศิลปะรูปแบบใหม่ที่เคลื่อนไหวมีมิติเสมือนจริง กับภาพวาดผลงานคุณ Alex Face นะคะศิลปินแนว Street Art นะคะ ชื่อดังของไทยที่ AIS Shop สาขา Central Plaza ปิ่นเกล้า แล้วก็ยังมี AIS VR Theater นะคะ รับชมภาพยนตร์ในรูปแบบใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์นั้นจริงๆ ที่ AIS Digital Life Arena สาขา Central Plaza ลาดพร้าวค่ะ
ไปดูใน Facebook Live ของตื่นมาคุยตอนนี้เลยนะครับ จบรายการตอนนี้ แจ็คจะจูบก้นหอยครับ
โอ้โหตายแล้วครับ
แจ็คต้องล้างปากรอนะคะ
เอ้ยก้นคุณหอยเลยพี่
ทีมงานบอกว่าไม่ใช่พี่หอยล้างก้นนะ แจ็คต้องล้างปาก
หอย
แจ็คต้องล้างปากก่อนนะ
แจ็คสัญญากับหอยก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดว่าหอยมีซิกแพคเมื่อไหร่แจ็คจะจูบก้นหอยดังนั้นดูในไลฟ์ตอนนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลยไลฟ์มาเลย มาเลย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 เอาละ ได้เวลาเอาโต๊ะออกครับนี่ พร้อมไหมฮะนี่
เดี๋ยว
เร็วแจ็ค
ล้างก่อนไหม
คุยเราขอที่เป็น background ด้วยกัน นี่ขอที่เป็น background ให้เห็น TMK Live โอเค รับหนึ่งนะฮะ
เอ้ยระวังนะเปิดหน้ามา
โอเคครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะเอาละฮะ แจ็คครับขอทิชชู่หน่อยต้อง
ไม่ พี่เปิดข้างหน้าด้วยดูดิ
อะไรนะไม่ฮะ นิดนึงนะฮะ ขอช่างภาพเตรียมไว้ขอทิชชู่หน่อยครับขอทิชชู่หน่อยครับ
พี่ยาดูคนดิ
มาซับมันหน่อยฮะซับมันหน่อย
ไปพี่ยาดูคนครับ
อะไรไม่ต้องมายุ่ง
พี่ยาจุบด้วย
ไป ไม่ ไปเลย
ซับมันหน่อยฮะคุณวูดดี้ฮะ
แจ็คบอกความรู้สึกก่อนยังไงบอกความรู้สึกกับกล้องก่อน
เอาละครับแจ็คครับ ผมนี่ไม่เคยให้ใครนี่มาจูบก้นผมง่ายๆนะครับคุณสัญญาอะไรกับผมไว้นะฮะว่าผมมีซิกแพคคุณจะจูบก้นผมนะฮะคุณวูดดี้รู้สึกจะไปลูบไล้
อะไรนะ
ลูบไล้ก้นผม
ก้นพี่น่าจูบมากเลยพี่หอยโอเค
บ้าบอนี่นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพี่หอยจะเอาตรงนี้ซ้ายหรือขวายังไงบอกกติกามา
ไม่ต้องซ้ายหรือขวาครับมาตรงกลางเลยครับ
กลางเลยนะ
แจ็คครับ
โอเคได้เลย
แจ็ค แจ็ค แจ็คมาตรงกลาง
ขอ marker หน่อยขอ marker หน่อยฮะ
ต้อง mark เลย
ขอ mark ไม่ต้อง marker ต้อง
มาร์คฮะมาร์คฮะ
mark ครับขอ
เหมือนโฆษณาเหมือนงานโฆษณา
marker ไฟอาร์ตขอ marker หน่อยฮะ
Permanent
แจ็คแจ็คแจ็ค
ปากกาปากกา
แจ็คดูนะแจ็คแจ็คต้องเอาปากเนี่ยจูบ
รักไว้เหมือนจะศัลยกรรม
อะไรฮะ
marker
เอามา
มา
ผมเสียวว่ามันจะมีอะไรมันหลงเข้าไปอ่ะ
ไม่เสียบเข้าแน่นอน ไม่ เป็น marker เป็น marker
marker นะ
นี่
เงา
แจ็คต้องเข้าตรงนี้นะแจ็คนะโอเค
แจ็ค
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวก่อนมานี่
แจ็ค
ขอเท้าความนิดนึงขอเท้าความนิดนึง
วิวเท่าไหร่วิวเท่าไหร่
ครับผม
ขอเท้าความนิดนึงว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยแจ็คเนี่ยบอกกับพี่หอยในรายการสดเราเมื่อธัญญากี่ปีแล้วปีแล้วป่ะ
2-3 เดือน
มกรา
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 เมื่อเดือนมกราค่ะ
แจ็คพูดอะไรแจ็คพูดอะไรแจ็คพูดอะไร
แจ็คบอกว่าไม่มีทางว่าพี่จะมีซิกแพคได้เขาก็เลยท้าบอกถ้าผมมี ผมก็จะทำด้วยถ้าเขามีผมจะจูบก้นเขาแต่ผมก็ถามกลับไปว่าถ้าผมทำได้ล่ะเขาจะทำอะไรเขาบอกให้พี่บอกเลยก็คือจูบก้นผม
ไม่แต่พี่ไม่ควรให้ผมเอาปากเลยเข้าไปรูตูดพี่ไง
แจ็คแจ็ค
เฮียกูจะอ้วก
มึงจะเอาปากเข้าไปทำไมล่ะ
เอาแค่ขอบขอบพอ
ได้ไหมแจ็ค
จมูก
ถ้าเกิดว่าปากแจ็คไม่โดน
โอ้โหพี่เดี๋ยว
ก้น
นั่นมันล่องเลย
ไม่เป็นไร
ล่องเสียงลำไยเลยนะ
ไม่เป็นไรมันคือคนมันคือไม่ใช่หมาคนนะ
แจ็คครับเมื่อคืนพี่ลดอาหารด้วยอาจจะมีลมผ่าน
ไหนลองก่อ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 น
อะไรลองอะไรลองอะไร
แท้แท้นะแท้แท้นะแท้แท้นะแท้แท้แท้นะแท้เหี้ยเอ้ย
เขาต้องเล่น
ตะเล่น
มันด้วย แจ็คแล้วมา
อื้อหือ
1
มีดนตรีไหม
โอเค
เย้ย
พร้อมไหม
วิวเท่าไหร่แล้ววิวเท่าไหร่
เดี๋ยว
ข้างก่อนข้างก่อนคุกเข่าก่อน
พี่ ให้พี่ยาให้กำลังใจด้วย
โอ๊ยไม่ต้องเลยนี่ไงกำลังใจอยู่ข้างๆ
อะไร ยืนอยู่เนี่ยธัญญาไม่ต้อง
เอาเขาออกไปจากก้นกู
ไม่เอาพี่ยา
อะไร ไปเดี๋ยว
ต้องอยู่ด้วยดิ
ก็อยู่ด้วยไง
เอาพี่ยาให้กำลังใจน้องดิ
ยืนดู
แจ็คคุกเข่าคุกเข่า
คือน้องทำไปไม่ได้
แจ็ค
วันนั้นคุณตราหน้าว่าพี่หอยทำไม่ได้วันนี้ 60 Day เขามีซิกแพคแล้ว เราแค่จูบก้นเขาเพื่ออะไรรู้ไหมคนไทยในอนาคตจะได้เห็นว่าอะไรเห็นว่าอะไร
ครับผม ถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้ครับ
โอเค
แล้วถ้าผม
เร็วๆนะฮะตอนนี้ตูด <laughs>
อะไรนะ
โดนแอร์ฮะตอนนี้ขึงแอร์เยอะ
เร็ว มีสิวนิดหน่อยเอง
วันหลังอย่าท้าใครแต่ถ้าวันไหนแจ็คมีพี่จะกลับมาจูบก้นแจ็ค
ได้
พี่ไม่จูบอย่างเดียวพี่เอาลิ้นดุนด้วย
โอ้ย
แจ็ค
เอางี้
เราเลือกแล้ว เราต้องเป็นคำพูด
ผมมั่นใจผมมีซิกแพคเราเจ้ากันเอาไหม
ไม่ได้จูบก่อน
อะไรนะ
เร็วๆเขาเขียน mark ไว้แล้ว
มานี่เราขอธัญญาฝากถือนิดเราขอถ่ายนี่มาโอเค
นี่คนดูตูดกู 3,000
อะไรนะ
ดูมีคนดูตูดเขา 3,000 คนแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่มันไม่
เดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้โห
เอายังไง
ไอ้แจ็คไม่ใช่หนังเอวี
มาฝั่งนี้พี่มาฝั่งนี้
นี่ยิงเลย เร็วๆ
ไม่มันดำไปอ่ะให้มันดูแบบน่ารักน่ารักมีแดงๆหน่อยดีกว่า โอ้ย
เอาให้โดนนะแจ็ค
เอียมีขนด้วยเอียเดี๋ยว
แจ็ค
จะม่วง
ตูดมันก็ต้องมีขนนิดหน่อย
ไม่ไหวว่ะ
บ้าเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เร็วตูดขนตูดอ่ะก็เดี๋ยวนึกถึงวันที่
เอาแจ็คยังไง
วันที่แจ็คมีเดี๋ยวพี่จะกลับมาจูบก้นแจ็คเหมือนกัน
ถ้าผมพี่ผมจะไว้ขนตูดให้ยาวกว่าพี่ดูพี่โดนดักแน่
เดี๋ยวถ้าไว้ขนนะพี่จะกัดขนดึงก็ดึงด้วย
ไอ้คนหลังอะไรขนหน้าพี่แพมแล้วเอาขึ้นมา
มาเอาดีกว่าเร็วช้ามาก
ไม่มีคนห้ามเลยนะแจ็ค
เอาตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอาปรบมือจูบเลย จูบเลยจูบเลย
เดี๋ยว เชียร์เหมือนงานแต่งงานจูบเลยอันนี้คนผู้ชายจะจูบก้นของผมนะครับเนี่ย
จูบเลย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 
เร็ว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 
จูบเลย
เอาดิ
จูบเลยเอาแล้วไอ้ ต้องค้างด้วยนะค้างด้วยจะถ่ายเอาจะถ่ายภาพนิ่งไง
ไม่มีภาพวิดีโออยู่
ไม่มีภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
เร็วๆหน่อย
ค้างไว้
จนปวด
ค้างไว้5 วิค้างไว้5 วิค้างไว้5 วิอ่ะ
อย่าตดนะพี่
ค้างไว้5 วิ ค้างไว้ค้างต้องโดนด้วยนะ
1
2 3
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเร็วๆดิ
เข้าไปสิ
เร็วเร็ว
เร็วดิโอ้
เร็ว
ไม่
เฮ้ยเร็วๆดิ
เร็วดิ
ขอถามคำเดียวขอถามเมื่อเช้าได้ขี้ไหม
ยังเลย
เอ้ยโอเคโอเคโอเค
ยัง
ฮะค้างไว้5 วินะ
เร็ว
ค้างไว้5 วินะ
หนึ่งสองสามไป
ค้างไว้
ไป
5 วิ5 วิ
ยังไม่
5 วิ
เหี้ย
ยังไม่โดนเลย รังเกียจพี่
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายไม่ทัน
เอาใหม่ นี่ทุกคนมาเต็มมาก
เร็วเร็ว
เร็วแจ๊ค
เร็ว
เร็วแจ็คเร็วดิเร็ว
เร็วมีประชุมต่อเร็ว
เออเมมจะเต็มค้างไว้ด้วย
หนึ่ง
ค้างไว้ด้วย
สองสาม
1 2 3 4 5
แจ็ค แจ็ค มือพี่ย่านะ แจ็ค
ได้คุณธัญญาคุณธัญญา คุณธัญญา
แจ็ค
ธัญญาฮะ
สุดยอด สุดยอด
แจ็คดูลูก
มือใครดูมือใครดูเอง
ดูดื่มมากดูดื่ม
เมื่อกี้มือสังเกตมือได้ครับ
ครับมือใครครับ
มือธัญญา
นี่มือวูดดี้ นี่มือแท้อยู่นี่
ไม่อ๋อชิบหายแล้วมือกูดีกว่า
ฝั่งนู้นมือธัญญาฝั่งนู้น
ก็หอมแฟน
แจ็ค
โอ
อีกอะ
แจ็คก็เหมือน้แบบว่าหอมแก้มแฟนตัวเอง
โอ้ย
แดงเลยอ่ะจมูกแดงเลย
เฮ้ย เหี้ยเอ้ย
แจ็ค ถ้าแจ็ค
แจ็คแจ็คไปไหน
ถ้าแจ็คมี ถ้าแจ็คมีซิกแพคเดี๋ยวพี่จะกลับมา
เลิกเล่นแบบนี้เถอะ
เมื่อ
แจ็คต้องมีให้ได้นะ
ได้ครับ
และเขาจะกลับมาคราวนี้ ให้เขาจูบตูดแล้วให้ทำอะไร
จูบตูดแล้วก็ <laughs> ขออีกอันหนึ่งแล้วกัน
อะไร
ขออีกอันหนึ่งนะ
เลี้ยไข่
ไอ้ขอไม่เอาเรียกใครอยากนั่งไปเยี่ยหนังเอ็กแล้ว
เรียกไข่ไม่ได้สิ
ให้ทำอะไรให้ทำอะไร
พี่ ดมเท้าผม
ดมเท้า อะไรนะขอให้มี
สมมติอ่ะซ้อมก่อนสมมติถ้าพี่แพ้พี่ดมอย่างนี้
อย่างนี้เลยนะ
ถ้าแพ้นะพี่ดมอย่างนี้นะ
อย่างนี้นะอย่างจำภาพนี้เอาภาพนี้ไอ้เหี้ย
โอเคนะ
ปรบมือให้พี่หอยหน่อยนะคะสุดยอดมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานครับขอบคุณทีมงานครับขอบคุณครับ
มาเต็มมาก
แจ็คไปไหนอะรีบไปไหน
แจ็คไปแจ็คไปไหน
ใครพูดอะ
พี่วูดดี้ค่ะ
พี่วู้ดดี้ครับเดี๋ยวแจกของนิดนึงครับ
อ๋อโอเคมาเลย วันนี้ตื่นมาคุยเทของแจก เราจะมีการแจก Amado DHT มัทฉะชาเขียวลดเบาหวานความดันมูลค่า 2,800 บาท คำถามถามว่าน้ำหนักปัจจุบันของเสนาหอยคือ เท่าไหร่เอ่ยนะฮะของรางวัลอยู่นี่ครับนี่ พิมพ์มาเลยฮะน้ำหนักปัจจุบันของพี่หอยอยู่ที่เท่าไหร่และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยที่ดูอยู่ในขณะนี้
เป็นท่าท่าหนึ่ง
อะไรนะ
ท่าท่าหนึ่ง
ฮะ อ๋อ น้ำหนักของพี่หอยคือท่าท่าหนึ่งของกรรมสูตร ท่าท่าหนึ่งกรรมสูตรที่ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงจะได้เจอ หน้ากันและกันได้นะครับ น้ำหนักคือเท่าไหร่แล้วก็แชร์คลิปเลยแชร์คลิปนี้ด่วนแล้วก็จะได้ของรางวัลจากเราไป มันมากกับเมื่อกี้เนี่ย มันจูบตูดจริงๆแล้วตูดพี่หอยเหม็นมาก กูยืนอยู่
ตัดเลยเปล่า
มันท้าเองอ่ะก็ต้องให้มันแหละมันท้าเอง
บ๊ายบาย